ประวัติสายการบินแห่งชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สายการบินเอทิฮัดก่อตั้งจากพระราชกฤษฎีกาเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันสาม เริ่มเปิดให้บริการเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันสาม นับว่าเป็นสายการบินที่เติบโตเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์การบินเชิงพาณิชย์ สายการบินเอทิฮัดเริ่มให้บริการครั้งแรกในปี พ.ศ. สองห้าสี่หก รากฐานการบินที่อาบูดาบี สายการบินเอทิฮัดให้บริการครอบคลุมตะวันออกกลาง แอฟริกา ยุโรป เอเชีย ออสเตรเลีย และอเมริกา ด้วยเครื่องบินแอร์บัสและโบอิ้งจำนวน หนึ่งร้อยสิบ ลำ และอีกกว่า สองร้อย ลำที่ได้ทำการสั่งซื้อ รวมถึงเครื่องบินโดยสารโบอิ้ง เจ็ดแปดเจ็ด จำนวน เจ็ดสิบ ลำ เครื่องบินโดยสารโบอิ้ง เจ็ดเจ็ดเจ็ด เอ็กซ์ จำนวน ยี่สิบห้า ลำ เครื่องบินแอร์บัส เอ สามห้าศูนย์ จำนวน หกสิบสอง ลำ และเครื่องบินแอร์บัส เอ สามแปดศูนย์ จำนวน เก้า ลำ วิสัยทัศน์ของเรา สายการบินของเราต้องการสะท้อนให้เห็นถึงการบริการที่ดีที่สุดในแบบอาหรับ วัฒนธรรม ความประณีต ความอบอุ่น และความมีน้ำใจ และการสร้างเสริมเกียรติประวัติของอาบูดาบีในฐานะศูนย์กลางแห่งการบริการระหว่างโลกตะวันออกและตะวันตก เป้าหมายของเราคือการเป็นสายการบินระดับโลกแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริง รวมถึงการท้าทายและเปลี่ยนแปลงรูปแบบเดิมของบริการสายการบิน รางวัลของเรา ในทุกปีสายการบินเอทิฮัดได้รับรางวัลมากมายที่สะท้อนความเป็นสายการบินระดับแนวหน้าของเรา รวมถึงรางวัลการท่องเที่ยวโลกที่มอบให้เราเป็นสายการบินชั้นนำของโลก ห้า ปีติดต่อกัน ลองดูที่เอกสารข้อเท็จจริงและรายงานประจำปีของเราเพื่อดูรายการที่สมบูรณ์ อีทิฮัดคว้ารางวัลสายการบินแห่งปี สองพันสิบห้า ด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีห้องโดยสาร คว้ารางวัลสายการบินแห่งปี สองพันสิบห้า จากนิตยสาร อินไฟลท์ นิตยสารชั้นนำด้านเทคโนโลยีห้องโดยสารและ ไอ เอฟ อี ซี ซึ่งตีพิมพ์โดย เอส เอ็ม จี Aerospace โดยพิธีมอบรางวัล อินไฟลท์ จัดขึ้นในงานมหกรรมการจัดแสดงห้องโดยสารเครื่องบินประจำภูมิภาคตะวันออกกลาง ณ กรุงดูไบเมื่อเร็วๆนี้ ฝูงบินที่ได้รับการเชื่อมต่อสายการบินประกอบด้วยเครื่องบินโดยสารจำนวน เก้าสิบสอง ลำ ได้แก่ เครื่องบินแอร์บัส เอ สามหนึ่งเก้า สามสองศูนย์ สามสองหนึ่ง จำนวน ยี่สิบเก้า ลำ เครื่องบิน เอ สามสามศูนย์ จำนวน ยี่สิบหก ลำ เครื่องบิน เอ สามสี่ศูนย์ จำนวน สิบเอ็ด ลำ เครื่องบิน เอ สามแปดศูนย์ จำนวน หนึ่ง ลำ เครื่องบินโบอิ้งตระกูล เจ็ดเจ็ดเจ็ด จำนวน ยี่สิบสี่ ลำ ในเดือนหน้าสายการบินเอทิฮัดจะกลายเป็นสายการบินเพียงไม่กี่รายในโลกที่ให้บริการเชื่อมต่อบนเครื่องบินทั่วฝูงบิน ด้วยระบบโซลูชัน เอทิฮัด ไวไฟ สายการบินได้ประกาศอีกว่ายอดการใช้งานอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์เคลื่อนที่บนเครื่องบินทะยานสูงขึ้นอย่างเร็วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เครื่องบิน เอ สามแปดศูนย์ จะประกอบด้วยบริการด้านโทรศัพท์เคลื่อนที่และอินเทอร์เน็ตไร้สายแบบเต็มรูปแบบ ขณะที่เครื่องบิน บี เจ็ดแปดเจ็ด จะติดตั้งอินเทอร์เน็ตไร้สายและสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ระบบ สามจี ซึ่งคาดว่าจะเสร็จเรียบร้อยในครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ความคิดเห็นของนักศึกษาเกี่ยวกับองค์กรนวัตกรรม องค์กรนี้มีการปรับเปลี่ยนห้องโดยสารตลอดเวลา ทำให้ผู้โดยสารไม่จำเจกับห้องโดยสารเดิมๆ อีกทั้งสร้างความสะดวกสบายให้แก่ผู้โดยสารอีกด้วย การเปลี่ยนแปลงตามทันยุคเทคโนโลยีให้มีความทันสมัยนั้น ถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุด โดยเฉพาะผู้บริหารที่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการติดต่อสื่อสารและการทำงานตลอดเวลา
Drugs, give me drugs, give me drugs. I don't need it, but I'll sell what you got. Take the cash and I keep it. Eight legs to the wall. Hit the gas, kill 'em all. And we crawl, and we crawl, and we crawl. Keep people detonator. Love, give me love, give me love. I don't need it, but I'll take what I want from your heart and I keep it in a bag, in a box. Put an X.